ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ พวกเรา <laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อมะสะครับ มะสะ ไม่ใช่มาสาย <laughs> MASA มะสะ ครับ เข้าใจไหม โอเค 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 นะครับ วันนี้อยากแนะนำตัวอย่างง่ายเลยนะครับ ผมเป็นคนญี่ปุ่น ผมเป็นคนญี่ปุ่น อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ อายุ 26 ปีแล้ว <laughs> แล้วก็ตอนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดฮอกไกโดนะครับ ผมคือเรียนภาษาไทยโดยตัวเองตลอดมานะครับ หรือว่าผมอยากเก่งขึ้นมากๆกว่านี้นะครับ แล้วก็ผมอยากเป็นเพื่อนกับทุกๆคน คนไทยทุกๆท่านนะครับ ก็เลยผมตั้งใจเรียนต่อต่างประเทศ และจะไปเรียนที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับ โอเคไหม เดี๋ยวผมจะไป มช. ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับ แต่จนถึงนั้น ผมจะลงคลิปหลากหลาย on YouTube แล้วอยากจะบอกที่ผมเป็นคนยังไงนะครับ ครับ โอเค ครั้งหน้าว่าจะบอกทำไมผมชอบเมืองไทยนะครับ โอเค เจอกันใหม่นะครับ วันนี้นะ บ๊ายบาย